คาร์ม็อบคนพันอา อาชีวะสร้างชาติ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศกิจกรรมรวมพลังคนพันอาคาร์ม็อบอาชีวะขับไล่เผด็จการ บีบแตรไล่รัฐบาล เมื่อเวลา 16:10 น.มวลชนได้ขับรถมาถึงบริเวณถนนราชประสงค์ และเตรียมขบวนอีกครั้ง ซึ่งกินพื้นที่จราจร4ช่อง และในเวลา 17 นาฬิกาขบวนทั้งหมดได้เดินทางเพื่อไปทำกิจกรรม ล้อมวงร้องเพลงชาติร่วมกัน และปราศัยที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จนคาดว่าจะสิ้นสุดกิจกรรมในเวลา 18:30 น.นายธนเดชได้ให้สัมภาษณ์ว่าการทำกิจกรรมในวันนี้เพื่อทำให้คนไทยเห็นว่ากลุ่มอาชีวะต่างสถาบันต่างที่มา ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนจะมีปัญหาขัดแย้งกัน แต่วันนี้ได้มาร่วมมือกันขับไล่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนตัวไม่ห่วงว่าวันนี้จะเกิดความรุนแรง เพราะมีการเจรจากับทุกกลุ่ม ทุกสถาบันที่ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมแล้วสำหรับกิจกรรมคาร์ม็อบในวันพรุ่งนี้ กลุ่มอาชีวะที่ตัวเองเป็นแกนนำยืนยันจะเข้าร่วมอย่างแน่นอน และอนาคตจะประสานกับอาชีวะทั้งประเทศ เพื่อให้ออกมาทำกิจกรรมในรูปแบบนี้ นายธนเดชกล่าวต่อไป ไม่กังวลว่ากิจกรรมดังกล่าวจะขัดแย้งกับข้อกฎหมาย ส่วนตัวรู้สึกชินชาที่จะถูกดำเนินคดี